ธิดาเทพแห่งผีเสื้อ ณ ดินแดนที่ซ่อนเร้นจากสายตามนุษย์ อัปสรเทพธิดาแห่งผีเสื้อผู้เลอโฉม ได้ร่อนลงมายังโลกมนุษย์ ด้วยความบังเอิญ เธอหลงทางอยู่ในป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ แต่ถึงแม้จะอยู่ในสถานที่แปลกตา เธอก็ยังคงงดงามราวกับภาพวาด ในไม่ช้าอัปสรก็ได้พบกับเมคาชายหนุ่มรูปงาม ผู้มีจิตใจอ่อนโยน เมคากำลังเดินเล่นอยู่ในสวนดอกไม้ของเขา เมื่อได้เห็นอัปสรเขาก็ตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเห็น เช่นเดียวกับอัปสรที่รู้สึกผูกพันกับเขาอย่างน่าประหลาดใจ ความรักของทั้งสองเบ่งบานอย่างรวดเร็ว พวกเขาใช้เวลาอยู่ด้วยกันทุกวัน หัวใจของทั้งคู่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ความรักที่บริสุทธิ์ และงดงาม ผูกพันพวกเขาไว้ด้วยกัน ไม่นานนักทั้งสองก็ตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกัน และให้กำเนิดบุตรสาวผู้เป็นที่รักยิ่ง นามว่ารัศมีรัศมีเติบโตมาด้วยความรักและความอบอุ่นจากพ่อและแม่ ครอบครัวเล็กๆนี้เต็มไปด้วยความสุขและเสียงหัวเราะ2 ปีผ่านไปเมคาได้พบกับมารยารักเก่าของเขาอีกครั้ง เขานำมารยากลับมาที่บ้าน และบอกกับอัปสรว่ามารยาเป็นเพียงน้องสาวต่างมารดาที่ครอบครัวเสียชีวิตไปหมดแล้ว จึงต้องรับมาดูแล อัปสรผู้มีจิตใจเมตตาและเชื่อใจสามี ก็ต้อนรับมารยาเข้าสู่บ้านด้วยความยินดี เธอไม่เคยสงสัยในคำพูดของเมคาเลย แม้แต่น้อย แต่เบื้องหลังความเมตตาของอัปสร เมคากลับแอบใส่ยานอนหลับลงในอาหารของเธอทุกครั้งที่อัปสรรับประทาน เพื่อให้อัปสรหลับไหลโดยไม่รู้เรื่องราวใดๆ เมื่ออัปสรหลับไหลเมคาก็จะไปหามารยาและใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างลับๆ ความสัมพันธ์ที่ผิดบาปนี้ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนานถึง10 ปี 10 ปีต่อมาในที่สุดอัปสรก็ล่วงรู้ความจริง อันโหดร้ายว่า มารยาไม่ใช่น้องสาวของเมคา แต่เป็นรักเก่าที่เขายังคงผูกพันด้วย หัวใจของอัปสรแตกสลายด้วยความเจ็บปวดและโกรธแค้น อัปสรและตัดสินใจที่จะไม่ทนอีกต่อไป เธอแปลงร่างกลับเป็นเทพธิดาผีเสื้อผู้สง่างามอีกครั้ง โอบกอดรัศมีลูกสาวสุดที่รักไว้ในอ้อมแขน และบินกลับสู่ดินแดนของเธอ ทิ้งเมคาไว้เบื้องหลัง เมื่ออัปสรและรัศมีจากไปเมคาและมารยา ก็ต้องอยู่กันตามลำพัง ความสุขและความมั่งคั่งที่เคยมี ก็เริ่มจางหายไป ทรัพย์สินเงินทองร่อยหรอลงทุกวัน จนในที่สุดพวกเขาก็ไม่เหลืออะไรเลย เมคาและมารยาต้องกลายเป็นขอทานข้างถนน ต้องเผชิญกับผลกรรมจากการกระทำของตนเอง บทเรียนนี้สอนให้รู้ว่าความซื่อสัตย์และความจริงใจคือสิ่งล้ำค่าที่สุด และการหลอกลวงย่อมนำมาซึ่งความพินาศในที่สุด